นะครับ ถ้าลุ้นโชคลุ้นลาภหรือว่าลุ้นข่าวดีที่เกี่ยวกับการเงินนะครับ ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงราศีกรกฎเดือนเมษายนนะคะ
พาให้มีโชคมีเสน่ห์
พาให้มีโชคมีเสน่ห์
ก่อนรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักจองคิวได้เลยค่ะ ราศีกรกฎในเดือนเมษายนนี้นะคะ
อืม
ก็คือมีโชคนะ แล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะคะ
อืม อืม
ช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อเอ็นดู หรือนะคะคุณไปทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงจังหวะนี้ มีโอกาสจะประสบผลสำเร็จนะคะทำอะไรไม่ว่าจะติดต่อ ไม่ว่าจะเล่าเรียนก็ดีนะคะ
อืม
นักเรียนนักศึกษาเนี่ยขอทุนหรืออะไรต่างๆนะ ขอให้อยู่ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงสัปดาห์แรก มีโอกาสประสบผลสำเร็จ
อืม
รวมทั้งใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนบางท่านนะคะ มีโชคนะคะ ประสบผลสำเร็จแบบปุบปับเลยก็มีนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อการริเริ่มใหม่ๆนะ ถ้าอยากทำ ถ้าอยากริเริ่มนะคะ ขอให้อยู่ในช่วงสัปดาห์แรกแล้วจะดีมากค่ะ
มาในมุมของการเงินนะครับ การเงินบวกชื่อเสียง เอาการเงินก่อน
ค่ะ
นะครับ การเงินของชาวราศีกรกฎช่วงเดือนเมษาเนี่ย โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังนะ
อืม
บอกได้เลยว่ามันมันมันมหาศาล มหาศาลพอสมควรจนถึงมหาศาลมาก
ค่ะ
นะครับ ชาวราศีกรกฎเนี่ย ช่วงหลังสงกรานต์เนี่ย มีเกณฑ์รับเงินก้อน
อืม
จนถึงก้อนใหญ่นะครับ ถ้าลุ้นโชคลุ้นลาภหรือว่าลุ้นข่าวดีที่เกี่ยวกับการเงินนะครับ ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
หรือลุ้นตำแหน่งโดยเฉพาะตำแหน่งประเภทแบบกลางเทอมนอกฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์ได้แบบนะมันมันอาจจะไม่ได้อยู่ใน
อืม
list ต้นๆ
อืม
แต่มันมีโอกาสที่จะเบียดที่จะแซงมาได้นะครับ ถ้าเป็นนักแข่งก็หืดนะคุณวิ่งตามหลังเบอร์ต้นๆมาแบบหายใจรดต้นคอแล้วคุณก็มา speed แซงเอาในช่วงโค้งสุดท้าย
อืม
ก็เป็นอย่างนั้นได้นะครับ ชาวราศีกรกฎเนี่ยโดยเฉพาะในมุมของยศตำแหน่งหรือว่าชื่อเสียงเนี่ยช่วงเดือนเมษาทั้งเดือนเนี่ยเอาต้นเดือนก่อนต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ต้อง speed speed สร้างตัวตนสร้างพื้นที่หาสปอตไลท์ส่องตัวเองทำตัวเองให้มีแสงมีออร่าทำตัวเองให้สวยงามนะครับ
ค่ะ
แล้วครึ่งเดือนหลังมันก็จะส่งผลมันก็จะแสดงผลนะครับคุณก็จะมีชื่อเสียงมียศมีตำแหน่งนะครับมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมนะครับคนก็อยากเข้าหาคนก็อยากผลักดันอยากช่วยเหลือ
อืม ค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ในเรื่องดีของชาวกรกฎก็คือในมุมของคู่ครองนะ
อืม
โดยเฉพาะคู่ครองที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะ
อืม ครับ
ในช่วงนะคะ ประมาณสัปดาห์แรกมีโอกาสมีโชคมีลาภจากคู่ ซึ่งโชคลาภเนี้ยนะคะ
อืม
มันมาแบบปุบปับก็ได้ มันมาในแนวของเอ่อหลักทรัพย์นะคะ หรือทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆนะคะ
อืม
หรือธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ อันนี้ก็ยิ่ง
ครับ
work ใหญ่นะคะ เพราะงั้นมันมีข่าวดีแน่นอน ไม่ว่าคุณจะมีคู่ครองหรือ partner หรือหุ้นส่วนนะคะ สามารถนะคะได้รับโอกาสดีๆหรือได้รับเงินหรือได้รับโชคหรือได้รับทรัพย์สินนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวคุณนะคะหรือคู่ครองระมัดระวังนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะหรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับในเรื่องที่มันคาดไม่ถึงนะคะถ้าเป็นเรื่องงานให้แพลนในการเปลี่ยนแปลงไว้ได้เลยนะคะ
อืม อืม
ให้วางแผนให้จัดไว้เลยว่าต้องมีการเดินทางมีการติดต่อมีการไปไหนมาไหนหรือแพลนงานไว้ให้ลุยให้เต็มที่นะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เต็มที่ค่ะ
อือฮึ ครับอีกมุมหนึ่งก็คือในมุมของสังคม
อืม
นะครับ ในมุมของสังคมเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เข้าสังคมหรือว่าโอกาสที่จะได้พบเจอผู้คนน่ะทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่อ่ะ
ค่ะ
หลากหลายมากโดยเฉพาะช่วงใกล้ๆสงกรานต์
อืม
นะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องได้พบเจอคน มากหน้าหลายตาแต่เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการสื่อสารมุมของการสื่อสารมีโอกาสที่จะผิดพลาดในแง่ของการสื่อสารได้
อืม ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะการสื่อสารในเชิงของเทคนิคศัพท์เทคนิคต่างๆใช้ศัพท์ผิดใช้คำพูดผิดเกิดการเข้าใจผิดในมุมของการสื่อสารจนนำไปสู่การ ภาษาบ้านๆอ่ะเสียเครดิตเสียผู้เสียคนเออกลายเป็นเราเก่งไม่จริงรู้ไม่จริงไม่ได้มีความรู้ในเรื่องพวกนี้จริงๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะ
อืม อืม
การสื่อสารในรูปแบบที่ต้องใช้ศัพท์เฉพาะคำเฉพาะนะครับระมัดระวัง เพื่อน คนใกล้ตัวญาติพี่น้องนะครับโดยเฉพาะเพื่อนที่สนิทระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจา
อืม
นะครับเราไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกแต่คำพูดเขาอะที่พูดมาแต่ละครั้งเนี่ยมันมันมันค่อนข้างที่จะบาดหูบาดความรู้สึกเราอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ชาวราศีกรกฎเนี่ยเดือนเมษาทั้งเดือนจะเจอคนพูดไม่ค่อยเข้าหูเจอคนพูดไม่ค่อยรักษาความรู้สึก
อืม
ตัวคุณเองก็บางครั้งบางอย่างมันก็ไม่อยากจะทน แต่แต่คุณต้องทนไหมคุณก็ต้องทนเออมันรู้สึกว่าไม่อยากทนอ่ะแต่ว่ามันเอานะอีกหน่อยกัดฟันทนถ้ามันมีความรู้สึกพวกนั้นให้รู้อย่างเดียวว่าเออนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ต้องทน ค่ะ
ทำให้มันเหมือน ลมพัดมาไม่ได้สนใจฉันไม่ให้ราคาผ่านไปสักระยะหนึ่งคนพวกนั้นเขาก็จะนึกได้ว่าเออคำพูดนี้เราไม่ควรเอาไปพูดกับกรกฎนะอะไรเงี้ยมันรู้สึกไม่ดีนะท้ายที่สุดเขาก็จะค่อยๆหาวิธีที่จะมาแก้ไขแก้ตัวกับคุณเองนะครับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปแล้วทุกอย่างมันจะดีเอง
อืม อีกด้านหนึ่งนะคะในมุมของชาวกรกฎทั้งหลายที่ข้อแรกอยากเริ่มทำอะไร
อืม
นะโดยเฉพาะอยากทำธุรกิจอยากสัมพันธ์ต่างประเทศอยากเริ่มอยากลุยอันนี้บอกได้เลยลุยได้เต็มที่นะคะหาข้อมูลเอ่ยนะคะติดต่อเอ่ยหรือแม้กระทั่งเดินทางไปไปมาๆนะคะนี่คือข้อดีของการริเริ่ม
อืม อืม
ทำอะไรก็แล้วแต่ที่อยากทำในช่วงจังหวะนี้โดยเฉพาะถ้าไม่ได้ลงทุนนะ
อืมครับ
ข้อสองนะคะในมุมของต่างประเทศอีกมุมหนึ่งก็คือใครนะคะที่อยากไปศึกษาต่อไปเรียนต่อหรือไปต่างประเทศหรือข้องเกี่ยวกับต่างประเทศอันนี้ก็ดีนะรวมทั้งสายสื่อโซเชียลอันนี้บอกเลย
อืม
บอกเลยไม่ธรรมดานะคะ ลุยได้เต็มที่มีโอกาสประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงและปุบปับด้วยสำหรับบางคนนะคะ หรืออีกในนึงใครที่อยากขายทรัพย์นะคะ
อืม
นะหรือมีปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินอยู่แล้ว ก็จะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเคลียร์ได้นะคะหมดปัญหาค่อยๆเป็นค่อยๆไปเออมันก็จะเริ่มเห็นชัดว่าเป็นตัวเงินเป็นการแบ่งเป็นการอะไรชัดเจนเขาเรียกว่าเดินหน้าทั้งหมดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมรดกทั้งหลายที่มันคาราคาซังอยู่นะคะ
อืม
เหล่านี้ก็คือถือว่าเป็นผลดีทั้งสิ้นนะคะ
กรณีชาวราศีกรกฎที่มี ญาติพี่น้องอยู่ไกลๆต่างจังหวัดไกลๆอยู่ต่างประเทศไกลๆการเดินทางไปมาหาสู่ญาติพี่น้องทางไกลในช่วงนี้จะทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีโชคมีลาภ
ใช่ค่ะดีกว่าอยู่นิ่งๆนะอืม
นะครับ อืม ใช่ คราวนี้มาในมุมของงานบ้างนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยงานท่วมหัวมาระยะหนึ่งแล้วช่วงต้นเดือนเมษาเนี่ยจะจะคลายลงหน่อย
ค่ะ อืม
จะเพลาลงหน่อยแต่พอหลังสงกรานต์มาปุ๊บเนี่ย ถ้าไม่เท่าเดิมก็หนักกว่าเดิม
อืม
กรณีของงานกรณีของความรับผิดชอบที่จะต้องเจอนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยถ้าเป็นไปได้การเลือก การร้องขอการต่อรองอะไรที่เกี่ยวกับงานนะครับอย่ารับจนมากจนเกินไป
อืม
การหาคนมาแบ่งเบาการหาตัวช่วยมาแบ่งเบาเป็นเรื่องที่ดีที่สุดถ้าต่อรองไม่ได้ในแง่ของผลประโยชน์ว่าเฮ้ยเราทำขนาดนี้มันมันควรจะได้เท่านี้นะมันถึงจะคุ้มก็ต่อรองในแง่ของตัวช่วยต่างๆหรือหาตัวช่วยต่างๆมาช่วย
อืม อืม
ภาวะงานท่วมหัวงานท่วมตัวเนี่ยจะเป็นกับชาวราศีกรกฎที่หนึ่งเป็นเจ้าขององค์กร
ค่ะ
สองคนทำงานประจำแต่คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นฟรีแลนซ์เป็น
อืม
organize ต่างๆเนี่ยยิ่งท่วมยิ่งเห็นเงิน
อืม
นะครับมันจะแตกต่างกันนิดหน่อยครับ
สำหรับคนที่เป็นโสดหรือใครที่โสดอยู่นะบอกเลยมีเกณฑ์เจอเจอคู่ในต่างถิ่นแดนไกลนะคะจริงๆแล้วมาทั้งเดือนน่ะและโดยเฉพาะนะคะมีแล้วดีด้วยมีโอกาสมีโชคมีลาภจากเขามีโอกาสสานต่อความสัมพันธ์ได้หรือแม้กระทั่งนะคะไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์ในเรื่องความรักก็สามารถเกี่ยวข้องเป็นธุรกิจในลำดับต่อไปก็ได้นะคะก็เรียกว่าช่วงนี้ใครเข้ามาไม่เสียเปล่านะคะเพราะฉะนั้นชาวกรกฎทุกท่านนะใครเข้ามาช่วงนี้ก็ต้อนรับไว้อาจจะเป็น partner อาจเป็นธุรกิจหรืออาจจะเป็นคู่ของเราในลำดับต่อไปก็ได้ค่ะ
ครับ อืม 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 เดือนนี้ทั้งเดือนนะครับชาวราศีกรกฎมูให้มากไหว้เลยขอเลยขอให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรารู้สึกว่าเอออันนี้น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยขอได้เลยขอพรได้เลยเดือนนี้เป็นเดือนที่ขอพรขอเยอะได้เยอะขอน้อยก็ได้น้อยนะครับขอให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะนึกได้ว่าจะขออะไรนะครับ
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นทุกๆการเดินทางมูไปด้วยขอพรไปด้วยเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
นะครับ
ย้ำว่าขอนะอาจารย์หมื่นบอกขอนะอย่าไป
อืม อย่าไปบนบานศาลกล่าวอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่อืม
บนบานไว้นะ เยอะบนไว้เยอะนะแก้ไม่ทันและจำไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะคะอืม
ครับ คราวนี้มาดูตัวเลข
ค่ะ
นำโชคประจำเดือนเมษายนของชาวกรกฎบ้างครับ
ค่ะตัวเลขนำโชคได้แก่ตัวเลขห้าหรือหมายเลขห้าค่ะเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อืม ครับ อืม
หน้าไพ่เนี่ยบอกว่าเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นหนึ่งนะคะถ้าคุณมีปัญหาหนักอกหนักใจอะไรนะคะก็ นะคะเขาเรียกว่าทำสมาธิหน่อยนะคะตั้งตั้งจิตให้มั่นแล้วเดี๋ยวปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายนะคะหรือถ้าคุณเป็นสายมูก็นะคะมีปัญหานู่นนี่นั่นร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะอย่างที่บอกว่ามูได้นั่นเองค่ะ
อืม อืม ครับเลขห้าเนี่ยเป็นเลขที่เกี่ยวกับทางไกลของชาวราศีกรกฎนะครับแล้วเดือนนี้ทั้งเดือนการทำอะไรที่เกี่ยวกับทางไกลจะส่งผลกับการเงินของชาวราศีกรกฎชัดเจนเพราะฉะนั้นการเดินทางหรือว่าการลงทุนอะไรไกลๆที่ต้องทำอะไรไปเกี่ยวกับการเดินทางไกลก็ตามนะครับมันจะมีผลประโยชน์เกี่ยวพันกลับมาด้วยเพราะฉะนั้นอย่าให้ทุกๆการเดินทางเสียเปล่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับคราวนี้มาในเรื่องของสุขภาพบ้างสุขภาพของชาวราศีกรกฎเนี่ย ที่แรกเลยเนี่ยก็คือลำคอก่อนนะครับพวกไอพวกจามต่อมทอนซิล
อืม ค่ะ
คออักเสบร้อนในแผลในปากอะไรเงี้ยก็จะมี ปัญหาเรื่องพวกนี้ค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนมากนะครับลำดับต่อมาขยับขึ้นมานิดนึงนะครับปวดหัวไมเกรน
อืม อืม
ถ้าชาวราศีกรกฎที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปวดหัวหรือว่าใบหน้าหรือว่าท่านที่เป็นสิวเป็นอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
สิวมันจะมากเป็นพิเศษเดือนนี้อาจจะด้วยฝุ่นหรืออากาศร้อนหรืออะไรก็ได้นะครับการแพ้ที่ที่เกี่ยวกับใบหน้าหรือว่าบนศีรษะเนี่ยหรือแม้กระทั่ง การบาดเจ็บจากของหล่นจากที่สูงเนี่ยก็มีโอกาส
อืม อ่า
เดินหัวชนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ค่ะ
สรุปเลยก็คือที่ต้องระวังตั้งแต่ลำคอขึ้นมาหัวหัวเนี่ยทั้งหมดเลย
อืม
นะครับวันที่ห้าพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ ดาวราหูยกย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะครับเป็นเรือนของดาวราหูเอง
ค่ะ
เราจัดพิธีนะครับบวงสรวงรับส่งพระราหูที่วัดสมานรัตนารามเย็นวันที่ห้าพฤษภาเรามีฝากดวงเนาะฝากดวงจุดเทียนเสริมดวงชะตานะครับรับความปังความสำเร็จสำหรับชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะครับ
ใช่ค่ะ สามารถฝากดวงจุดเทียนนะคะรับความสำเร็จทักไลน์ได้เลยนะคะ
ครับผมขออวยพรให้กับชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยสงกรานต์นี้ก็ขอให้มีความสุขสดชื่นทุกๆท่านนะครับ
ขอให้กรกฎทุกท่านนะคะเจอเจอคนที่ดีนะคะมีโชคมีลาภค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ